ก็ อาจจะเป็นการคาดการณ์แล้วกันนะครับเพื่อให้พวกเรามองเห็นภาพในมุมมองของผมแล้วกันนะครับว่าเออโอเคช่วงนี้ น้ำมันขึ้นต้นทุนวัสดุก่อสร้างขึ้นต้นทุนยูนิตขายใหม่เนี่ยน่าจะขึ้นนะครับมีปัญหาแรงงานเยอะน่าดูนะครับโดยเฉพาะกำลังผลิตแนวราบบ้านจัดสรรเนี่ยเนื่องจากผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยหันมาเปิดบ้านจัดสรรกันแบบ เพื่อทดแทนยูนิตคอนโดซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ตอนนี้ การแย่ง resource ของคนงานแผ่น precast นะครับผู้รับเหมาการก่อสร้างวันนี้ใครใคร ทำผู้รับเหมาก่อสร้างบ้านจัดสรรหรือไม่ยังไม่เคยทำเนี่ย จะเป็นอาชีพที่ฮอตมากสำหรับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปีนี้นะครับ ราคาต่อตารางเมตรที่เคยบอกว่าได้น้อยๆเนี่ย พวกหมื่นต้นๆอาจจะมาหมื่นกลางๆแล้วนะครับก็ผมก็อาจจะมีการ เริ่มหา resource พิเศษเช่นผมไปคุยกับบริษัทรับสร้างบ้านผมไปคุยกับบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างอาคารสูง พอดีมันจบจังหวะกันว่าอาคารสูงเนี่ยเริ่มหมดงานคือตอนโควิดฮิตเลยเขายังไม่หมดงานมันมีงานเก่าค้างเพราะว่าเขาต้องส่งมอบอีกสองปี ขาย presale ไปตอน สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า แล้ว สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยยังมีงานแต่ตอนนี้เริ่มหมดงานพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังของการผลิตที่อยู่กับผู้รับเหมาแนวสูงเนี่ยที่เขามาช่วยอาจจะเหมาทั้งโครงการอย่างเงี้ยเป็น solution หนึ่งนะครับ ผมมองเห็นตัวคอนโดมิเนียมกำลังจะขายดีนะครับจากภาวะที่ค่า เดินทางสูงกับรถติดนะครับ วันนี้ตลาดเช่ากลับมาแล้วนะครับตลาดเช่าคอนโดมิเนียมที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยจ่ายค่าเดินทางไม่ไหวนะครับ ตลาดเช่ามาปุ๊บตลาดขายก็จะตามมานะครับคอนโดที่ราคาไม่เกินสาม สามสี่ล้านนะครับเอาตั้งแต่สองล้านกว่าแล้วกันอยู่ริมรถไฟฟ้าเนี่ยช่วงนี้จะมี demand ระยะสั้นจากภาวะสงครามนะครับ ปลายปีนี้นะครับมองเห็นภาพที่บ้านจัดสรรเนี่ยอาจจะมีภาวะที่ supply ล้นเล็กๆนะครับเกิดจากการกลับตัวนะครับของ demand ที่พอมาอยู่ในเมือง เข้ามาทำงานกันเริ่มเป็นปกติมากขึ้นรถติดมากขึ้นเนี่ย city condo ก็จะเป็นอะไรที่กลับมาโหยหาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมอง demand ประเภทนี้ให้ออกนะครับ พอรายใหญ่ผลิตอะไรนะครับเราควรจะผลิตอีกอย่างหนึ่ง นะครับ นะครับอย่าไปผลิตตามกันผลิตตามกันเสร็จเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเวลารายใหญ่เขาต้องการ cash flow เนี่ยเขาจะลดราคา นะครับ บางคนขายเท่า margin นะครับลดกันทีกำไรประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดก็ลดกันหมดเลยก็มีนะครับเพื่อที่จะเอา cash flow เนี่ยสมมติปลายปีเนี่ยเขาอยากได้ cash flow จากบ้านจัดสรรเพื่อเอาไปทำคอนโดในปีหน้านะครับปีหน้า City Condo เนี่ยน่าจะกลับมาแบบ พอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงต้อง ประเมินสถานการณ์ต่างๆไว้ล่วงหน้าแล้วเอามาวิเคราะห์นะครับเพื่อเพื่อมองไปข้างหน้า ถ้าเป็นปัจจัยระยะกลางอาจจะอันนี้ผมพูดถึงระยะสั้นที่เราจะเกิดขึ้นในปีนี้ปีหน้าระยะกลางก็ ตัวอาชีพของ การทำ real estate developer เนี่ยจริงๆแล้วบ้านพักอาศัยเนี่ยอาจจะมีจำนวนเยอะพอสมควรแล้วในปัจจุบันนะครับ เนื่องจาก birth rate ต่ำคนเกิดน้อยเนี่ย การขายบ้านมือสองกับอาชีพที่ renovate บ้านเนี่ยน่าจะมานะครับ คอนโดมิเนียมเนี่ยที่อยู่ใจกลางเมืองโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยที่เป็นมือสองเนี่ย ในทำเลดีๆแล้วก็มีการดูแล property management น่าจะมาบริษัทที่ทำ property management ดีๆเนี่ยน่าจะเป็นที่นิยมนะครับการทำพวก second hand brokerage เนี่ยน่าจะมาได้ระยะกลางก็คือประมาณ สามถึงห้า ปีนะครับคือระยะสั้นเนี่ยผมมองเห็นว่าคอนโดมิเนียมก็จะมีราคาสูงตามเนาะนะครับราคาตามไอ้เรื่องเงินเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าผู้ประกอบการที่เป็นรายใหญ่ยังยังเก่งอยู่ผมเชื่อว่าจะผลิตสินค้าออกมาในราคาน่าสนใจมากๆราคาพวกคอนโดดีๆราคาล้านกว่าบาทเนี่ยจะเห็น สองล้านกว่าบาทนี่ก็จะเห็นนะครับก็จะแต่จะเปลี่ยนวัสดุแทนวัสดุจะมีความทันสมัย smart สวยแต่ว่าไม่ไม่แพงเช่นเราไม่จำเป็นต้องใช้หินจริงแล้วนะครับในขณะที่กระเบื้องลายหินที่เรา import มาเนี่ย สีสเปคเหมือนกันเลยนะเราอาจจะซื้อได้ในราคาที่ สามถึงสี่ร้อย บาทจากประเทศจีนนี่นะครับในขณะที่หินพวก ต่างประเทศเนี่ยหรือหินในประเทศเนี่ยราคาสัก สองพัน บาทเวลาเราปูเนี่ยออกมาเนี่ยถ้าปูชนแล้วทำเป็นขอบตัดเนี่ย ความรู้สึกมันจะไม่ได้ต่างกันมาก